อืม เฮ้ย อ่า เช้าหลังตื่นนอนเนี่ย ทำผมยุ่งไปหมดเลยฮะ อ่า อืม เออ เอ้ย โคอิชินี่ตั้งแต่ตอนไหนกันนะ จริงๆเลย เป็นเด็กที่ไร้ความหวังจังเลยนะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องพูด เธอดู หลับสงบจังเลยนะ ฉันก็ไม่ได้รีบอะไรด้วย ฝืนบังคับปลุกเธอไปก็คง ฉันว่าปล่อยเธอไว้แบบนี้สักพักคงจะดีกว่า ตั้งแต่ที่เธอไม่ค่อยจะอยู่ที่บ้าน พวกเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ เออ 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 ก็ก็โคอิชิ เธอยังหลับอยู่ ไม่ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะมั้ง อืม อ่ะ เออเออเอ๊ะ เออเออพี่ขอโทษนะ นี่พี่ทำให้เธอตื่นหรือเปล่า เออ เออเอ๊ะ ทำไมมาอยู่ที่เตียงหนูล่ะ พี่คะ ฮะ นี่ห้องพี่นะ นี่เธอจำห้องผิดงั้นเหรอ สรุปว่าเธอมึนในเข้าห้องผิดสินะ หนูก็ไม่รู้ <laughs> อ่าจริงด้วย พี่สาว จ้า ว่าเออโคอิชิ <laughs> มันคือการทักทายยามเช้ายังไงล่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ พี่สาว อรุณสวัสดิ์นะ โคอิชิ <laughs>